สวัสดีครับ พบกับ Wongautocar เช่นเคยนะครับ วันนี้ Wongautocar จะมาแนะนำระบบ Radar Cruise Control นะครับ ที่เขามีเพิ่มเข้ามาใน Toyota Corolla Cross GR นั่นเองนะครับ เรามาดูกันทีละส่วนเลยดีกว่านะครับผม ก่อนอื่นเลย Pattern นะครับ การวางตำแหน่งของตัว Adaptive เนี่ย เขาจะวางตำแหน่งคล้ายๆกันหมดนะครับ ก็คือทางฝั่งขวามือนั่นเองนะครับผม แล้วก็ปกติแล้วเนี่ยในหน้าจอนะครับ เขาจะขึ้นเป็นข้างในวงกลมเนาะมันจะเป็นเกี่ยวกับอัตราสิ้นเปลืองของเชื้อเพลิงใช่ไหมครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะเข้ามาดูแบบตัวโหมด Radar Cruise Control เต็มๆเนี่ยให้เพื่อนๆกดทางซ้ายมือตรงนี้นะ กดลูกศรขวานะครับ กดหนึ่งครั้งปึ้ง มันจะเป็นหน้าต่างของ Adaptive นะครับผม แล้วก็ปุ่มฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยจะมีด้านบนก็ Resume นะครับ หรือบวกหรือเอ่อเพิ่มหรือลดความเร็วนั่นเองนะครับข้างล่าง อ่า ข้างขวานะครับ ก็จะเป็นเลขรูปไมล์เนาะ แล้วก็เป็นรูปรถนะครับ ก็คือเป็นการเริ่มนะครับ เริ่มระบบก็คือเริ่มอย่างเดียวนะ มันเหมือนแบบเป็นการ standby นะครับ จะไม่ใช่การทำงานเลยทันทีนะครับผม ข้างล่างเซตนะครับ แล้วก็ลบก็เป็นการเปิดการใช้งานนะครับ แล้วก็เป็นการลดความเร็วนั่นเอง ระยะห่างของรถคันหน้านะครับ ก็อยู่ตรงนี้นะ มีอยู่ประมาณสี่ขีดนะครับ แล้วก็คันนี้เขามี แอล ที เอ ให้ด้วยนะครับ ก็คือขับวิ่งตามเส้นให้เรานะครับ การทำงานของเขาเนี่ย เท่าที่ผมลองมานะ คือถ้าสมมุติคุณจอดติดไฟไฟแดงอยู่ คุณเหยียบเบรกอยู่นะครับ แล้วคุณระบบมัน standby อยู่ คุณจะกดเซตไม่ มันไม่ยอมนะ อ่า เดี๋ยวผมทำให้ดูก่อนนะครับ อันดับแรกเลยก็เลย อ่า กดเปิดฟังก์ชันก่อนนะ ปึ้ง เห็นไหมครับ เขาเขียนว่า Radar Cruise Control นะครับ เตรียมทำงานอยู่มันจะขึ้นในหน้าจอวงกลมเนาะ แล้วก็จะขึ้นแถบซ้ายด้านบนนะครับ เป็นรูปไมล์แล้วก็เป็นสีเขียวนะ ตรงนี้ ตรงนี้ก็คือยังไม่ได้ทำงานนะครับ ให้เพื่อนๆ อ่า เดี๋ยวผมลองเหยียบเบรก ปลดเบรกมือก่อนนะครับ แล้วก็ใส่เกียร์ D เนี่ย ในขนาดเหยียบเบรกนะครับ เราลองกดเซตดู ปึ้ง เขาไม่ได้มีปฏิกิริยาทำงานอะไรเลยนะครับผม เราลองกดรีซูมก็ได้ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกครับ เขาจะทำงานต่อเมื่อคุณไม่ได้เหยียบเบรกครับ อือฮึ แล้วก็ขณะจอดติดไฟแดงเนี่ย เขาเท่าที่ผมลองมานะ เหมือนเขาเบรกให้เราเกือบถึงจุดหยุดนิ่งนะครับ แต่เขาจะขึ้นสัญลักษณ์ที่หน้าจอว่าให้เราเหยียบเบรก อือฮึ อืม ตรงเนี้ยแอบเสียดายนะ เดี๋ยวผมไปลองทดทดลองให้ดูอีกทีหนึ่งนะ ในที่ที่มันติดๆนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ อืม ผม <laughs> คันนี้มันมีเกียร์ B ด้วยนะ ผมชอบลูดลงมาถึงเกียร์ B ตลอดเลย โอเค อ่า ถ้า ตอนนี้ให้เพื่อนๆสังเกตนะ ถ้าสมมติว่าคนไม่ได้เปิดหน้าต่างตัวที่เป็นระบบ Adaptive ข้างในนะ ใน ช่องวงกลมของเรือนไมล์เนี่ย ให้เราสังเกตซ้ายบนนะครับ ที่เป็นรูปรถอย่างที่ผมบอกนะ ถ้าเราเปิดระบบ เดี๋ยวปิดก่อน กดเปิดปุ๊บ มันจะขึ้นสีเขียวใช่ไหมครับ และให้เรากดเซต มันจะขึ้นคำว่าเซตข้างใต้โลโก้นั้นนะครับผมก็คือตัวระบบเขาทำงานแล้วล่ะ อ่า แต่ยังไม่ขึ้นรูปตัวรถแล้วก็เส้นปะแบบตรงพวงมาลัยตรงนี้นะครับ ให้เรากดหนึ่งครั้งปึ้ง เห็นไหม เขาก็จะมีขึ้นสัญลักษณ์สีเขียวข้างล่างคำว่าเซตเนาะ แล้วก็จะมีรูปโลโก้ขึ้นด้าน ข้างบนของตัวที่เป็นรูปเรือนไมล์นะครับ ก็จะขึ้นเป็นสัญลักษณ์ว่า แอล ที เอ ทำงานอะไรประมาณนั้นนะครับ และทุกครั้งนะครับ ถ้าตัวรถเนี่ยมันมีการ เขาเรียกว่าทำงานของตัว แอล ที เอ เนี่ย ก็อาจมันจะไม่มีเสียงอะไรนะ แต่ถ้าโดนปลดล็อกนะครับ เขาจะมีเสียงตึ๊ดๆแบบเมื่อกี้นะครับผม ฝนตกหนัก เนี่ยเราลองกันในฝน <laughs> ตอนฝนตกเลยว่าระบบมันจะทำงานยังไงนะครับ ในหน้าจอเนี่ย ข้างในเรือใหม่นะครับ เพื่อนๆจะเห็นได้ว่ามันขึ้นแถบสีฟ้าทั้งสองด้านนะครับ ก็คือตัวเส้นเนี่ยเขาทำงาน ทำงานแบบเต็ม full option เลยนะครับผม แล้วก็ตอนนี้เขาแจ้งเตือนเนาะ อ่า เดี๋ยวเราเพิ่มความเร็วนิดนึง กดหนึ่งครั้งนะครับ ในหน้าจอ อ่า เดี๋ยวผมดูก่อน อ่า ในหน้าจอข้างล่างที่เขียนคำว่าเซตนะครับ ก็คือเป็นความเร็วของตัว ระบบที่เขาเซตไว้อยู่นะ แต่ทุกทุกแบรนด์ทุกค่ายนะ มันจะเริ่มที่ สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองนะครับ อ่า เดี๋ยวเรา กด กดทีละหนึ่งนะครับ มันเป็นการเพิ่มความเร็วทีละหนึ่งนะ เดี๋ยวเรากดค้าง อ่า เป็นการเพิ่มความเร็วทีละห้านั่นเอง นี่ แอล ที เอ ทำงานนะครับ อ่า เดี๋ยวเราดูกันว่าเขาจะเกาะโค้งแล้ววิ่งไปได้หรือเปล่านะครับผม แล้วก็ช่วงจังหวะโค้งเนี่ยเขาจะมีการลดความเร็วให้เราด้วยหรือเปล่านะครับ อันนี้แจ้งเตือน อืม แจ้งเตือนให้เราจับพวงมาลัยก็มีเสียงเหมือนกันนะครับ อืม วันนี้ฝนตกนะผมเลยยังไม่ได้ทดลองตัวที่เป็นสมรรถนะนะครับผม เพราะว่ามันจะอันตรายนะครับ อืม คือในหน้าจอเนี่ยถ้ามันขึ้นเตือน ในจอกลางที่ข้างในเรือนไมล์เนี่ย มันจะเป็นบอกว่าให้คุณจับพวงมาลัยใช่ไหม เขาก็จะไปขึ้นสัญลักษณ์ ข้างบนตัวข้างบนโลโก้เรือนไมล์แทนนะครับผม พอเราจับปุ๊บก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิม อ่า ให้เพื่อนๆสังเกตในจอนะผม อืม เดี๋ยวเราพ้นโค้งไปปุ๊บเราจะลองดูว่าถ้าเราปล่อยมือแล้วนะครับ เขาจะเตือนกี่ครั้งถึงจะปลดการทำงานตัว แอล ที เอ นะ อืม เดี๋ยวเอาให้พ้นโค้งก่อน เพราะว่าปกติแล้วเนี่ย หลังๆที่ผมทดสอบในหลายๆแบรนด์หลายๆรุ่นมานะครับผม มันชอบตัด แอล ที เอ ทิ้งอ่ะ <laughs> อืม นี่โค้งให้เรานะครับผม ตอนนี้ก็ความเร็วอยู่ที่ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ระยะห่าง สาม อืม พอดี <laughs> เพื่อนๆเห็นจะผมจะชะโงกหน้าไปครับ พอดีกล้องมันบังนะครับผม อืม เออ โค้งไปไม่ได้ หวือหวาอะไร เพราะว่าเราตั้งด้วยความเร็วไม่ได้มากสักเท่าไหร่นะครับผม อ่า เราลองกดระยะห่างให้เพื่อนๆดูก่อน เหลือสอง เหลือหนึ่ง อ่า ตอนนี้ก็ อ๋อ ปรับระยะห่างได้ทั้งหมด สาม ขีดนะครับ ถ้าขับบนทางด่วนผมจะแนะนำว่า อ่า ตั้งสักสองกำลังดีนะครับ เดี๋ยวเราลองเพิ่มความเร็วดู สัก เจ็ดสิบ กำลังสวยนะครับ เจ็ดสิบ ยัง อ่ะ หกสิบห้า เจ็ดสิบ อืม ดูเขาว่าเขาจะโค้ง เป็นไงนะครับ อืม ก็ยังคงไปแบบเรื่อยๆ ไม่ ไม่ได้ อ่า มีการกระโชกโฮกฮากของคันเร่งสักเท่าไหร่ อ่า นี่เตือนแล้วนะครับ หนึ่งครั้ง เส้นสีฟ้ายังอยู่นะ อ่ะ เส้นสีฟ้าหายไปแล้วนะครับผม แต่ว่า แต่ว่ารถเริ่มรถเปแล้วครับ จริงด้วย อืม รถเปแล้วนะครับ เตือนครั้งแรกนะครับ อ่า เตือนครั้งแรก แล้วก็มีเสียงครั้งที่สอง มันก็ถึงจะตัดนะครับ ให้เราสังเกตเส้นสีฟ้านะ คือเตือนครั้งแรกเขาอาจจะยังไม่ได้ตัดทันทีทันใดนะครับผม อืม อืม เดี๋ยวลองให้มัน อ่ะ นี่นะครับ ขึ้นสัญลักษณ์ก่อนเนาะ ขึ้นสัญลักษณ์เสร็จแล้วก็เตือนปุ๊บ ตึ๊ดตึ๊ดตัดเลย <laughs> โอ้โห แต่ถ้าเราจับปุ๊บ เขาก็กลับมาทำงานเหมือนเดิมนะครับ คือ เดี๋ยวนะ ลองอีกทีหนึ่ง อ่า ตอนนี้ตัดแล้วนะครับ เห็นไหม พอตัดปุ๊บคุณจะสังเกตได้เลยว่า ทางเมื่อกี้มันเอ็นด้วยแหละ พอตัดปุ๊บรถมันเป๋เลยนะครับผม อืม มันเอ็นซ้ายนะครับ อืม แอบเสียดายนะ คือตัว แอล ที เอ ของ Toyota ในหลายหลายรุ่นนะครับ เขาทำมาดีแล้วก็ค่อนข้างวิ่งเจอทางโค้งเจอทางอะไรเนี่ย ค่อนข้างไปได้อย่างเนียนตานะครับ แต่เนี่ย มาติดตรงเนี้ย เตือนครั้งแรกปุ๊บตัดทิ้งเลย <laughs> อืม เห็นไหม ตัดทิ้งเลยนะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวเราลองตัวที่เป็นแจ้งเตือนนะครับ ให้จับพวงมาลัยเนี่ยว่าเขาจะหยุดทำงานจนขนาดไหน อ่าฮะ เดี๋ยวเราปิด แอล ที เอ ก่อนก็ได้ อืม แบบเราลืมจับพวงมาลัยนะครับ อืม แต่รถมันเป๋แฮะ เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวให้พ้นโค้งก่อน เอ่อ ตอนนี้เราอยู่ในโหมด Eco ใช่ไหมครับ ผมรู้สึกว่าตัว จี อาร์ เนี่ย คันเร่งเขาค่อนข้างมาได้อย่างดั่งใจพอสมควรนะ เรากดลงไปลึกนิดนึงเนี่ย เขาก็ดึงแบบดึงให้เราเลยนะครับผม อืม อันนี้นอกเรื่องไปหน่อยนะ <laughs> เพราะว่าถ้าทดสอบตัวที่เป็น อ่า แจ้งเตือนจนจนยกเลิกเนี่ย มันอาจจะต้องใช้ทางตรงพอสมควรนะครับ เดี๋ยวเรารอให้มันตรงๆก่อน โอเค แต่ว่ามันก็อาจจะต้องตรงยาวพอสมควรนะครับ อืม อ่า นอกเรื่องอีกนิดนึงละกันนะครับผม ผมค่อนข้างชอบตำแหน่งของตัวกระจกบานหน้าของเขานะ แล้วก็ตัวโครงเสา A นะครับ มันถูกออกแบบมาให้ตัวรถเนี่ยไม่ดูอึดอัดนะ เออ ทำให้คนนั่งเนี่ย อ่า สมมติเราตัวใหญ่ใช่ไหม ตอนนี้ผมปรับเก้าอี้ต่ำสุดเลยนะ ก็เวลานั่งเนี่ยเรารู้สึกว่า โอ้ กระจกบานหน้ามันมันดูใหญ่โตจังนะครับ แล้วก็เวลาเราจะมองไปยังจุดอับสายตาเนี่ย ก็มันก็แบบ เขาเรียกว่า อ่า ไม่โดนบดบังนะครับผม เพราะว่าตัวกระจกมองข้างเนี่ยกับโครงเสา A เนี่ยค่อนข้างมีสเปซที่เหลือพอสมควรนะ ทำให้เรามองเห็นจุดอับสายตาได้ดีนะครับ อืม โอเค เดี๋ยว กด รีซูม ปึ๊บ อืม เดี๋ยวเราอาจจะต้อง รอ จังหวะที่ถนนยาวจริงๆนะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ ดูว่าเขาจะตัดการทำงานขนาดไหนนะครับผม อืม พ้นโค้งนี้ไปก็ก็ยาวละ แต่ว่าด้วยถนน บ้านเราอะครับ ทางด่วนมันอาจจะไม่ได้ทำมาเรียบเสมอกันได้องศาที่ เป๊ะอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้ตัวรถเนี่ยมันจะมีการเป๋ไปนะ เมื่อเวลาระบบ แอล ที เอ ตัดนะครับ อืม โอเค รีซูม ปึ้ง เออ โอ้ เขาเจอไวนะ เห็นปะ เขาเจอคันสีดำข้างหน้าไวมากเลยนะฮะ อืม พอ รอบมันสูงนะครับ แล้วเราไปกดเนี่ย เขาพยายามลด ความเร็วแล้วก็รอบลงเนี่ย ทำให้ตัวรถอ่ะมันชะลอลงนะครับ แล้วก็เพื่อนๆจะได้ยินเสียง เมื่อกี้ตลอดเวลาเลยใช่ไหมครับ อืม อืม เนี่ย ต- ตอนนี้คือยาวๆแล้วนะฮะ เราให้เขาทำงานไป ดูสิ ว่าแต่เนี่ยเห็นปะ เพราะถนนไม่เรียบครับ ตัวรถมันเป๋ออกไป เนี่ย เห็นไหม เนี่ย ทำให้เราต้องกลับมาจับเราเปิด ตัว แอล ที เอ ไว้ก่อนดีกว่านะครับ อืม อือฮึ อืม นอกเรื่องอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือตัวนี้เนี่ย ผมลองไปในที่ที่ ค่อนข้างเจอหลุมเจอบ่อเยอะ อ่ะ อย่างคุณเจอสันถนนใช่ไหม มันมีความ นุ่มๆให้คุณนะ <laughs> นุ่มๆเลยอ่ะ เนี่ย อย่างเจอสันถนนปุ๊บ อืม อืม ช่วงล่างเขาเซ็ตมาดีนะครับ คือถึงแม้ว่าบางคนอาจจะว่าช่วงล่างมันกระด้างหรือว่า อ่า ทาง ทางเทคนิคอลเขาอ่ะ เขาบอกว่าเขาจะเซตช่วงล่างมาให้ firm ขึ้นครับ เวลาเราเข้าโค้งหรืออะไรเนี่ย มันจะเกาะได้ดียิ่งขึ้นนะครับ แต่ว่า ผมชอบ feeling ประมาณนี้นะ เวลาคุณเจอ เจอรอยต่อถนน คุณเจอหลุมเจอบ่อเนี่ย หรือเจอแบบลูกระนาดนะครับ มันขึ้นลงแล้วแบบนุ่มๆนุ่มให้คุณเนี่ย เออ อืม เนี่ย เป๋ เป๋ยังเห็นได้ชัดเลยนะฮะ เห็นปะ พอ แอล ที เอ เตือนนะครับ หรือว่าเราออกนอกเลนโดยที่ไม่ได้จับพวงมาลัย ตัว รถเขาก็ไม่ได้หักกลับมาให้เรานะ คือทั้งๆที่อ่าตอนที่เราขับอยู่ใช่ไหมครับ แล้วเราไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวนะ แล้วเรามีแบบขับไปทับโดนเส้นเลนน่ะ มันก็ยังมีการแบบหักกลับคืนมาให้เรานะ แต่งงว่าตอนที่เราอยู่ในโหมด อ่า Radar Cruise Control เนี่ย ทำไมถึง ไม่ยอมหักกลับมาให้เราทั้งๆที่เราเหยียบเส้นโดยที่เราไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวนะครับ อืม เนี่ย เห็นปะ ทับเส้นเลนอีกแล้วนะฮะ อืม แปลกใจฮะ มันน่าจะ มันน่าจะทำงานสัมพันธ์กันนะ ในเมื่อ แอล ที เอ ตัดแล้ว แล้วรถตัวรถเนี่ยมันเป๋ออกไปนะครับ เขาน่าจะดึงกลับมาให้เราและให้เราพยายามวิ่งอยู่ในช่องจราจรโดยที่ อ่า ถ้าสมมติคนหลับใน นะครับ เห็นปะ เดี๋ยวทับเส้นเลน ตอนนี้ทับแล้วนะครับ เห็นปะ มันไม่หักกลับมาให้เราจนผมต้องแบบดึงพวงมาลัยหน่อยนึงให้ตัวรถมันกลับเข้ามาเหมือนเดิม เออ เอ๊ะ ทำไม แปลกใจ นะครับ โอ้โอ โอเค เรา ลอง ลองแบบว่าจนปลดล็อกยากนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ลองมาตั้งนานนะ ไอตัว อ่า Adaptive อ่า Radar Cruise นะครับ เขาก็ยังทำงานอยู่นะ ทั้งๆที่แบบเราปล่อยนานแล้วนะครับ แล้วก็ เราพะวงกับการที่ตัวรถอะมันเป๋ออกอะครับ อืม เราไปลองรถที่ติดดูว่าจะ หยุดยังไงบ้างนะครับ ผมจะอย่างที่ผมบอกไหมว่า เหยียบเบรกแล้วจะไม่สามารถ กด ฟังก์ชันนั้นได้นะครับ อืม อ่า เดี๋ยวผมลองเหยียบเบรกปุ๊บ อ่า เหยียบเบรกกดเซตปุ๊บ ไม่ได้เห็นไหม <laughs> ข้างหน้ามี มีรถนะครับ เดี๋ยวผมลองดู จะให้ดูว่าเขาทำได้จุดหยุดนิ่งหรือเปล่า แต่ก็อาจจะยังไม่ใช่ตัว อ่า รถติดๆนะครับ อืม อืม เราลองตอนที่รถแบบติดๆเลยดีกว่า ถ้าเพื่อนๆเจอทางที่เป็นทางตัด นะครับ หรือทางบรรจบกันอย่างเงี้ย ผมจะแนะนำว่าให้คุณเหยียบเบรกแล้วคุณ ขับด้วยตัวเองไปก่อนนะ หรือว่าเจอ โค้งหนักๆนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวข้างหน้าเนี่ยมันมีโค้งหนักๆนะ เดี๋ยวเราลองดูว่า แอล ที เอ เขาทำงานแบบวิ่ง ไอ้นี่มาให้เราหรือเปล่านะครับ อือหือ โอเค กดเซตก่อนนะครับ แล้วก็ แอล ที เอ ทำงาน เราลดความเร็วให้เหลือสักประมาณ สามสิบ แล้วกันนะครับผม เพราะว่าโค้งตรงนี้มันค่อนข้างอันตรายนะครับ มันเป็นโค้งที่มีองศาที่กว้างและก็ใหญ่ครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราลองดูว่า เขาจะ ทำงานอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราเข้าซ้ายก่อน โอเค โอเค โอ้ ช้าเกินละ <laughs> สักสี่สิบอ่ะ ช้าเกินไปนะครับ เราทดสอบในความเร็วต่ำนะ ดูว่า อุ้ย ข้างล่างติดมาก ทดสอบในความเร็วต่ำดูนะว่าเขาจะโค้งให้เราหรือเปล่าอ่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า ค่อยๆโค้งนะครับผม ค่อยโค้งไป โค้งไป โค้งไป ไม่ได้ครับ เป๋แล้วครับ อืม เมื่อกี้เห็นไหม มัน มัน มันเขาพยายามแบบ อิงกับเส้นนะครับผม อืม พออิงกับเส้นปุ๊บ พอโค้งหลุดปุ๊บ เราเขาเตือนเลยว่าโดนตัดเราต้อง control ด้วยตัวเองนะครับ อืม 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 โอเค ก็เดี๋ยวเราลองแบบตอนติดๆให้ดูกันดีกว่านะครับ Cancel ก่อน อ่า ตอนนี้ติดแล้ว ติดแล้วนะครับ ปึ๊บ เบรก ปึ๊บ อ่า สมมุติว่าที่ต่างนะ ตอนนี้รถติดใช่ไหมครับ แล้วเราลองกดเซตปั๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ รีซูม ปึ๊บ ปึ๊บ ไม่ได้ครับ เขาไม่ยอม <laughs> แต่ถ้าเราเดี๋ยวรอรถหมดก่อนนะ เดี๋ยวเรายกคันเร่งปึ๊บ แล้วเราลองกดเซตให้ดูนะครับ หรือกดรีซูม ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ เห็นปะ กดเซตถึงจะได้นะครับผม กดรีซูมก็ไม่ยอม อืม โอเค เดี๋ยวลองดูซิว่าตัวรถจะหยุดหรือเปล่านะครับ อืม มันยังไม่หยุดนิ่งอ่ะ <laughs> อ่ะ หยุดนิ่งแล้วครับ ปึ๊บ เนี่ยเขาให้คือ โอ้ ถ้าเตือนมาก ถ้าเตือนมากเกินไปอ่ะ เขาขึ้นเลยนะครับ คือตอนแรกเนี่ยมันเตือนตอนที่ตัวรถอ่ะกำลังจะหยุดนิ่งใช่ไหมครับ เขาขึ้นเลยว่า กรุณาเหยียบเบรกใช่ไหมครับ พอถ้าเราไม่เหยียบเตือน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 จนหยุดเตือนเนี่ย เขาจะปลดการทำงาน Adaptive Cruise Control แล้วก็ตัวรถอ่ะจะมีมีการไหลไป คือคุณจะรู้สึกเลยว่าตัวรถอ่ะเหมือนแบบคุณปลดเกียร์ดีแล้วยกเบรกแล้วตัวรถมันดึงไปข้างหน้าครับ อืม อะไรประมาณนั้นนะครับผม ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับระบบ Adaptive Cruise อ่า ระบบ Radar Cruise Control นะครับ ที่เขามีมาให้ใน Toyota Corolla Cross จี อาร์ นั่นเองนะครับ <laughs> ประมาณนี้นะ ถ้าสมมติว่าเขาทำได้เหมือนกับรุ่นพี่อย่าง Camry เนี่ย ผมจะแบบ ว้าว ว้าวมากเลยนะ แต่ว่าบางคนในเมืองอาจจะยังไม่ค่อยถนัดใช้ตัวนี้เนาะ เพราะว่าด้วยเวลาคุณเจอโค้งด้วยเวลาแบบ อ่า คือแบบบางครั้งอ่ะ คุณอาจจะยังไม่กล้าใช้ตอนที่แบบ เฮ้ย มันจะใกล้คันหน้าไปแล้ว มันจะเบรกหรือเปล่าอะไรอย่างงี้นะครับผม เพราะว่าตอนมันมีตอนที่ผมทดสอบด้วยวิ่งความเร็วประมาณ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย แล้วข้างหน้าเขามันมีการจอดแบบติดไฟแดงครับ โอ้ อันนั้นก็แอบตื่นเต้นนะ แบบตัวรถมันไปเบรกใกล้ๆเลยนะครับผม อืม อ่า นั่นแหละครับ โอเค ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณทาง Toyota Thailand มากๆเลยนะครับ ที่นำรถดีๆอย่างนี้มาให้ผมทดสอบเนาะ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์ให้ Wongautocar ด้วยนะครับ อยากให้ Wongautocar เนี่ยนำรถรุ่นไหนมาทดสอบหรือรีวิวนะครับ ผมก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ ยังไงผมก็พยายามพยายามจะนำรถหลายๆรุ่นมาทดสอบหรือว่าฟังก์ชันต่างๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ยังไงวันนี้ Wongautocar แล้วก็ Toyota ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ